123RANKING SHOW การตามหาชาวคณะปริศนาที่มีคิวงานล่วงหน้าไกลที่สุด ก็ได้ผ่านพ้นไปทั้ง 4 คณะแล้วนะครับ แต่เรายังมีหนึ่งชาวคณะที่คุณผู้ชมต้องติดตามให้ดี เพราะว่าเขามาพร้อมกับโลกแห่งวงการมายากล ชาวคณะปริศนาคณะที่ 5 กับคณะมายากลของคุณคริสตัน เจ้าของพิพิธภัณฑ์มายากล Black Crystal จากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่เปิดให้เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวได้เข้าชม ซึ่งคุณคริสตันฝึกมายากลมาตั้งแต่เด็กๆ แน่นอนว่าเขาคือสุดยอดนักมายากลที่มากประสบการณ์ และวันนี้เขาจะขนกลอะไรมาโชว์ให้กับคุณผู้ชมได้รับชม ผมนี่ตื่นเต้นไปด้วยแล้วครับ
เฮ้ย
โอ้ย
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
งงอย่าง งง
Don't believe me, just watch.
ทำไงอ่ะ
Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it.
เฮ้ย
Take a sip.
เฮ้ยไม่สั่นได้ไงอ่ะ
Sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi.
เฮ้ย
If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop skipping. I'm too hot.
ออกมาได้
โอ้
โอเค แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมชื่อคริสตันครับ
ชื่อคริสตันเลย
ครับผม
ฮะตอนนี้ทำอะไรอะไรไงครับ
ตอนนี้ครับผมเป็นเจ้าของโรงละครมายากลนะครับ
ครับ
ที่หาดใหญ่นะครับแล้วก็
อ๋อเป็นคนหาดใหญ่ฮะ
ผมเป็นคนกรุงเทพครับแต่ไปทำธุรกิจที่นั่นครับเป็นเจ้าของโรงละครมายากลแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์มายากลครับ
อยู่ที่หาดใหญ่ท
ใช่ครับผม
ี่นู่น
รู้จักเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ไหมฮะ
รู้จักเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เขาเป็นใคร
นี่เขาคือลูกสัตว์
ศิษย์ลูกศิษย์
ลูกศิษย์เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ครับเอาผ้าคลุมเครื่องบินเปิดผ้ามาเครื่องบินหาย
หายไปเลย
นี่ครับ
ทำยังไง
มอเตอร์ไซค์ทั้งคันจอดหน้าเซเว่น ออกมาประเดี๋ยวหาย
เขาเสกให้หายไป
ทั้งหมวก ไม่รู้ใครขโมยดูกล้องวงจรปิดก็ไม่เห็น
ไม่ต้องใช้อันนี้ไม่เกี่ยว ทีนี้ถ้าสมมติว่าผมให้ ranking team มาดูโชว์ เล่นกล แบบระยะใกล้แบบนี้เลยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
เอาละ ranking team ครับ
ครับ
อยากมาดูโชว์ใกล้ๆไหม
โอ้โหนี่คุณคิดได้อยาก
มาเลยมาเลยมาเลยมาได้ทั้งทีมเลยฮะ
ไปเลยครับผม
มาเลยมาเลยมาเลย
อันนี้ครับให้ดูก่อนครับ
ครับ
รบกวนพี่รบกวนสับให้มันคละสีกันเลยครับ
ไม่ใช่ โอ้บอกสับไง
โอเคนะครับในขณะที่กำลังบิดอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
ผมจะให้ดูว่าผมมีชื่ออันนี้นะครับผมเขียนไว้แบบนี้
โปเกมอน
เละๆเลยเอ๊ะเอาไม่ตกซ้ำสีกันเลย
มินเนี่ยน
ครับผม
แบทแมน ก็อดซิลล่า โดราเอมอน
แล้วมีอีกเยอะแยะมากมายในนี้นะครับ
ครับ
หลายๆชื่อรบกวนนะครับหนึ่งใบแตะมาหนึ่งใบครับ โอเคครับผม โอเคนะครับผม ดูแล้วครับว่าชื่ออะไรข้างใน
ให้กล้องดูนะให้กล้องดูมาริโอนะครับ
คำว่ามาริโอ
มาริโอครับ
มาริโอนะครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าที่ผมวางไว้ตรงนี้มันจะเป็น ตรงกัน
ในนี้แหละฮะ
จะบ้าเหรอ
มันเป็นไม่ได้แต่มันยากมาก
ขณะนี้พี่ซีบิดไปเรื่อยได้บิดไปเรื่อยได้
ให้ผมบิดรูบิก
ไปเรื่อยๆโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าข้างในนี้ มันจะตรงกันแบบนี้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ซีบิดเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเคเป็นไปได้เพราะว่าสิ่งที่พี่ซีบิดตรงนี้นะครับผมจะใส่ให้ดูแบบนี้นะครับช้าๆแล้วนับ1 2 3
เฮ้ยเฮ้ย
พี่คริส ลูบิกไม่แก้ไปซีเป็นคนบิดอ่ะ
บ้า โอ้
ยอดเลยอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ต้องบอกนะ ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้อ่ะ เพราะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเป็นมาริโอเพราะมันก็มีสิทธิ์ที่จะหยิบอะไรออกมาก็ได้ เอาล่ะต้องให้ ranking team วิเคราะห์แล้วครับ
ได้ทึ่งนะนี่ได้ทึ่งนะถือว่าโอเคนะ
ยอดเลย พี่คริสตันเนี่ยมีการแบบไปเขาเรียกว่าไปนอกสถานที่ไหมครับ มีบ้าง
มีบ้างบางครั้ง
อีเวนต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
บางครั้ง
งานอีเวนต์อะไรเงี้ย
แต่ส่วนมากจะอยู่กับพิพิธภัณฑ์
ใช่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นประจำ
ผมว่าไม่ยาว
เล่นประจำนะเขาต้องสร้าง
คือเก่งอะเก่งค่ะแต่ว่าพอดีว่าเขาต้องแสดงที่โรงละครเขา มันก็จะอยู่กับที่ ซึ่งก็น่าจะสำหรับคริสไม่อันดับ 5 ก็อันดับ 4
แต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าการที่อยู่ในสถานที่เดียว นั่นหมายความว่าจะมีการเอาทัวร์มาลงจอง ไปจนถึงอีก4 ปี 5 ปีก็เป็นได้นะไม่รู้ไอ้นี่ผมไม่รู้นะผมไม่ได้ชี้นำนะ เอาละ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะ ranking team ของเราก็ประจำที่เรียบร้อยแล้วและนี่คือการจัดอันดับครั้งที่ 1 คุณมีเวลา 30 วินาทีหลังจากที่ผมให้สัญญาณพร้อมไหมครับนี่คือครั้งที่ 1 นะฮะถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับเชิญนะ30 วินาที
บอยก่อน กาวที่เดิมแนกโน3แล้วนั่นน่ะ2อัน
เนี่ย
งัดทางงัด3ไหม
งัดทางงัดสุดท้ายเลยไหม
งัดทางงัด3ไอ้สุดท้าย
บุยใช่หรอ
บุย
บุยดูลองดู
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยไม่งัดทางงัด3ดีกว่า
อันแนกโน3
20 วินาทีครับเหลือ10 วินาทีสุดท้าย
แต่ว่ามาริเกมันงานบุญเยอะนะ
10 วินาทีสุดท้ายเอาเร็ว
งานประจำปีอะจอง
3 8 9
โอเค
หมดเวลาครับ
ไว้
หมดเวลาครับ
โอเค
ตามนี้นะโอเคและนี่คือการจัดอันดับข้อที่1นะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญสลับที่ตามนี้เลยครับ
การจัดอันดับครั้งที่ 1 ของ Ranking Team ในครั้งนี้กับชาวคณะปริศนาที่มีคิวงานล่วงหน้าไกลที่สุด อันดับที่ 1 คณะหมอลำบอยสิริชัย อันดับที่ 2 คณะรำวงสาวสกาวมิวสิกอันดับที่ 3 คณะลิเกสองเทพบุตรสุดที่รัก อันดับที่ 4 คณะดนตรีเต้ยอธิบดิน อันดับที่ 5 คณะมายากลแบล็คคริสตัล
ขอให้คุณโชคดีขอให้ถูกในตำแหน่งที่มากที่สุดและนี่คือการจัดอันดับครั้งที่ 1เชิญ ใครที่มีคิวจองล่วงหน้า ไกลที่สุดครับ